สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 23 ถึง 29 พฤศจิกายนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะสำหรับชาวพฤษภจะต้องใช้สตินะคะ ใช้พลังแล้วก็ใช้ความอดทนค่อนข้างสูง เพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่อาจจะมีเรื่องให้เดือดร้อนใจนะคะ มีเรื่องปัจจุบันทันด่วน เรื่องของความเดือดร้อนที่เข้ามานะคะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุ เรื่องกระทบกระทั่ง หรือการที่เกิดปัญหาเพราะว่าการใช้อารมณ์ที่ผลีผลามเกินไปนะคะ เรื่องของคดีความที่มีให้บานปลายมากขึ้น หรือว่าปัญหาที่มีอยู่แล้วอาจจะมีเข้ามาเพิ่มนะคะ เพื่อนร่วมงานก็อาจจะแบบไม่ได้ช่วยเหลือเราอย่างจริงจังนะคะ หรือบางคนอาจจะเอาภาระงานมาเพิ่มให้เราด้วยซ้ำนะคะ บางคนทำงานอาจจะมีการลดพนักงาน หรือว่า มีเรื่องของการมอบความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นให้กับชาวพฤษภนะคะ ใครที่มองหางานอยู่ก็ต้อง รัดเข็มขัดบริหารเรื่องการเงินให้ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะ ล่าช้าหรือว่าติดขัดได้ในเรื่องของการงานนะคะ เรื่องของเรื่องฉุกเฉินที่เข้ามาอย่างกระทันหันสัปดาห์นี้ชาวพฤษภต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ เรื่องที่เราไม่ทันตั้งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ชาวพฤษภใช้สตินะคะ พยายามประคับประคองสถานการณ์ พยายามอย่าใช้อารมณ์นะคะ ใช้เหตุผลค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนนะคะ แล้วก็มองหาผู้ที่จะช่วยเหลือหรือว่าให้คำปรึกษากับชาวพฤษภได้นะคะ จะได้ไม่เครียดนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายไม่คาดฝัน มีเรื่องของข้าวของเสียหาย หรือเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ กระทันหันเรื่องของความเจ็บป่วย เรื่องของที่ต้องซื้อใหม่เพราะว่าเสียไป หรือว่าลูกหนี้หนีหายนะคะ เงินก้อนที่อยากกู้ยืมอาจจะติดขัดล่าช้าไปบ้าง สัปดาห์นี้ต้องบริหารให้ดี เรื่องของความรักท่านที่ยังโสด ถ้าเพิ่งจบไปนะคะ เป็นช่วงที่ต้องพักฟื้น อย่าเพิ่งรีบร้อนในการมีความรักใหม่นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วหากมีปัญหาให้ค่อยๆพูดค่อยๆจานะคะ คู่ที่ไม่ไหวจริงๆอาจจะต้องเลิกลาหรือว่าแยกทางกันได้ในสัปดาห์นี้อาจจะมีการแยกชั่วคราวเพื่อแก้เคล็ดนะคะ เรื่องของสุขภาพระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางหรือว่าโรคเจ็บป่วยกระทันหันต่างๆที่เป็นสุขภาพส่วนตัวเนี่ยต้องระวังนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ